ดวงดาวในตัวเรา ในค่ำคืนที่ฟ้ามืดสนิทไร้แสงจันทร์ และท้องฟ้าดูราวกับผืนผ้าสีดำที่ไร้ชีวิตชีวา มีเพียงดวงดาวเล็กๆ ส่องแสงระยิบระยับอยู่ไกลๆ หลายคนอาจมองว่านั่นเป็นเพียงประกายแสงธรรมดา แต่แท้จริงแล้ว ดวงดาวทุกดวงนั้นล้วนมีเรื่องราวของตัวเอง บางดวงเกิดจากพลังที่ยิ่งใหญ่ และบางดวงคือเศษเสี้ยวของสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่บนฟากฟ้า ชีวิตของเราก็เปรียบเสมือนดวงดาวในค่ำคืนที่มืดมิด หลายครั้งที่เราอาจรู้สึกว่าเราไม่มีความหมาย หรือไม่มีอะไรโดดเด่นในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเงียบเหงาและความมืด แต่ในความจริงแล้ว คุณค่าในตัวเราจะเริ่มปรากฏชัดเจนที่สุดในยามที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่สำคัญ เหมือนกับดาวที่เล็กที่สุดบนฟ้า แม้จะไม่ได้ส่องแสงแรงกล้าเหมือนดวงอาทิตย์ แต่มันยังคงเป็นเครื่องนำทางให้กับนักเดินทางในยามค่ำคืน เป็นแสงแห่งความหวังสำหรับผู้ที่เงยหน้าขึ้นมอง เช่นเดียวกับชีวิตคนเรา เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก หรือช่วงเวลาที่เรารู้สึกเหมือนไม่มีใครเห็นคุณค่า ให้ลองหยุดและมองเข้าไปในตัวเอง คุณอาจพบว่า ความสามารถเล็กๆ ความเมตตาที่คุณมี หรือแม้แต่ความพยายามในเรื่องที่เล็กน้อยที่สุด กลับกลายเป็นแสงสว่างที่ทำให้คนรอบข้างอบอุ่น และมีกำลังใจได้ ดาวทุกดวงไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งขันกันเปล่งแสง บางดวงมีหน้าที่ส่องแสงเพียงเพื่อทำให้คืนที่มืดมิดดูไม่น่ากลัว และบางดวงมีหน้าที่บอกเส้นทางใหม่ให้กับผู้ที่หลงทาง ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ จำไว้ว่าคุณคือดวงดาวที่มีคุณค่าในแบบของตัวเอง และแสงที่คุณส่องออกมาอาจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับใครบางคนในโลกใบนี้